มาแล้วจ้า part EP 2นะคะเป็น part ของการ แนะนำตัว part นี้ก็จะเป็น mündliche Prüfung นะคะเป็น mündliche Prüfung หรือว่าเป็นการพูดตัวต่อตัว กับคนคุมสอบนั่นเองนะคะวันนี้ก็จะเป็น part ของการแนะนำตัวนะคะก็คือ sich vorstellen นะคะก็คือแนะนำตัวเองนั่นเองนะคะแต่การแนะนำตัวฟังดูเหมือนจะง่ายนะคะแต่มันก็มีคะแนนที่จะทำให้เราตกได้เหมือนกันก็คือถ้าเราพูดไม่รู้เรื่องก็คือมันเป็น mündliche Prüfung อะเนาะ ถ้าพูดไม่รู้เรื่องคะแนนมันก็ตกเหมือนกันนะคะตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นป้าก็ต้องฝึกตัวเองพอสมควรเพราะว่าการเราพูดอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยพูดน้ำไหลไฟดับพูดผิดพูดถูกเราก็จะพูดได้เรื่อยเปื่อยใช่ไหมแต่พอมันเป็นทางการในการไปพูดต่อหน้าคุมสอบเนี่ยก็ต้องมาฝึกฝนนะคะเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันว่าการที่ป้าไม่ลงคอร์สเรียนเลยเนี่ยแล้วก็ไปเข้าสอบเลยจะผ่านไหมในการฝึกฝนตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะ โอเคค่ะเริ่มคำถามแรกเนาะ
Guten Tag, mein Name ist Sandra Berger. Die mündliche Prüfung besteht aus drei Teilen. Wir fangen an mit der Vorstellung. Würden Sie sich bitte vorstellen?
Ja, guten Tag. Mein Name ist Pantip Reiniger. Ich bin 53 Jahre alt und ich wohne in Lemgo. คำถามต่อไปเลยนะคะ
Woher kommen Sie?
Also, ich komme aus Thailand. Ich bin in Buriram geboren und lebe jetzt seit über 30 Jahren im Lemgo. Ich bin nach Deutschland gekommen wegen meinem Mann. Ich habe mit einer deutschen Mann geheiratet und wir sind jetzt schon über 30 Jahre zusammen. ไปฟังคำถามต่อไปเลยนะคะเพื่อนๆ
Können Sie mir noch etwas zu Ihrer Familie erzählen?
Ja, mein Mann arbeitet als Maler in einer großen Firma und er jetzt in dieser Firma schon über 25 Jahre gearbeitet. Und mein Sohn Fabian, er ist jetzt 24 Jahre alt Er also arbeitet als Maler und er hat gearbeitet zusammen mit seinem Vater, zusammen in dieser Firma, gleichen Firma, gleichen beruflich. Und meine Tochter, die Mona, sie ist jetzt 27 Jahre alt. Sie wohnt zurzeit nicht mehr bei uns, sondern sie wohnt zusammen mit ihrem Freund in eigener Wohnung. ไปฟังคำถามต่อไปเลยนะคะ เพราะว่า ป้าลืมแปลให้ด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรนะ คิดว่าทุกคนก็คงจะเข้าใจว่าเขาถามอะไรเนาะ แต่เดี๋ยวตัวนี้ป้าก็จะแปลให้ก็ด้วยกันแล้วกันว่าเขาถามอะไร ว่าเขาจะให้เราพูดถึงอะไร
Welche Sehenswürdigkeiten gibt es in deiner Stadt?
เขาถามว่า สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ย Sehenswürdigkeit ของบ้านป้าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง คือเขาถามเขาจะให้เราพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวนะคะIn meiner kleinen Dorf Sehenswürdigkeiten eigentlich gar nicht besonders, weil da ist nur kleiner Dorf, ganz kleiner Stadt, gibt keiner was Besonderes. Bei uns, wo überall zu sehen und gibt, ist nur Reispflanze. In ganzen Dorf, wir arbeiten beruflich als Bauer. Wir sind alle Bauer. Also ist halt nicht besonders. Aber wenn die Leute dahin zu unserer Stadt kommen, ist halt, man sieht nur was schön von Natur, von der Reispflanze. Das war's. ก็คือคำถามก็คือสถานที่ท่องเที่ยวนะคะป้าก็บอกว่า ป้าน่ะเกิดมาในจังหวัดเล็กๆเป็นเมืองเล็กๆสถานที่ท่องเที่ยวไม่มีอะไร มันจะเต็มไปด้วยแค่เรื่องของสีเขียวของ ต้นข้าว เพราะว่าทุกคนน่ะมีอาชีพเป็นเกษตรกร มันก็เลยไม่ได้มีสถานที่ท่องเที่ยวอะไร ถ้าเกิดใครแวะไป มันก็จะมีแค่ความเขียวของต้นข้าว ล้อมรอบหมู่บ้าน เพราะมันเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ประมาณนั้นค่ะ แปลให้เรียบร้อย โอเคนะคะ ไปคำถามต่อไปเลยค่ะ
Welche Sprache sprechen Sie zu Hause?
เขาถามว่าเราพูดภาษาอะไรที่บ้านนะคะZu Hause im Anfang hier in Deutschland Ich und mein Mann, wir unterhalten oder reden, sprechen im Englisch Sprachen im Anfang. Und dann zwar nach paar Jahren später sprechen wir nur Deutsche Sprache. Und meine Muttersprache ist Thailändisch. Und mein Kind spricht nur Deutsch und mein Mann auch. Das war's. Oh, in Anfang nur English. ก็คือเขาถามว่า ป้าน่ะใช้ภาษาอะไร ป้าก็บอกเขาว่าที่บ้านป้าน่ะ ตอนป้าย้ายมาอยู่ใหม่ๆเนี่ย ป้ากับแฟนป้าเนี่ยจะพูดแค่ภาษาอังกฤษ แล้วก็ อีกไม่กี่ปีต่อมาเนี่ย เราก็ใช้แค่ภาษาดอยนะคะ แล้วก็ตัวป้าเองเนี่ย ภาษาแม่ของป้าเนี่ยคือภาษาไทย แล้วก็ลูกๆทุกคนก็พูดแค่ภาษาดอย ประมาณนั้นเลยคำถามนี้ ไปคำถามต่อไปเลยค่ะ โจทย์ต่อไปนะคะ ที่เราจะต้องพูดนะคะ
Und was sind Sie von Beruf?
เขาถามว่าเรามีอาชีพอะไรนะคะ Also ich bin die Putzfrau. Ich habe in einer Putzfirma gearbeitet. Ich bin angestellt als 400 Basis Job und ich bin sehr zufrieden mit meiner Beruflich mit dieser Firma. Ich habe gut verstanden mit Mitarbeitern, mit Kolleginnen und Objektleiterin. Sie sind sehr nett zu mir und ich bin sehr zufrieden. Und dafür habe ich hier gearbeitet, schon über 20 Jahre in gleichen Firma. Und ich glaube, ich bleibe immer mit der Rente in dieser Firma, weil mein Job sehr leicht, nicht so schwer für mich, nicht so Stress für mich und ich bin ganz zufrieden mit meiner beruflich. Danke. ประมาณนี้นะคะ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆ อันนี้คือข้อสอบของ Sich vorstellen ก็คือการแนะนำตัวเองนั่นเองนะคะ ก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ย ป้ารู้ว่าป้าเนี่ยจะต้องตกหล่นในเรื่องของ grammar นะคะ ในเรื่องของตัวลงท้ายen หรือว่า den หรือว่า tet อะไรพวกเนี้ย ป้าจะยังไม่ค่อยถ่องแท้ แต่ก็เลเวลระดับ BI เนี่ย ตัวนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะคะ แต่ถ้าเราฝึกทุกวันทุกวันก็ไม่น่าจะพลาดแม้แต่ตัวสะกดอะไรพวกนี้หรอก เพราะว่าเวลาออกเสียงกับเขียนมันจะไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ ใช้วิธีฝึกเอาอย่างนี้แล้วเพราะป้าไม่ได้เรียนไง ก็ถ้าใครนะคะสอบผ่านหรือใครกำลังคิดจะสอบก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันก็แล้วกันนะคะ ประมาณ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเดี๋ยวป้าจะต้องไปได้เวลาเข้าสอบนะคะเพราะว่า สอบครั้งต่อไปเนี่ยน่าจะเป็น อยู่ในช่วงของเดือน September นะคะซึ่งตัวเนี้ย เดี๋ยวประมาณสักเนี่ยเดือนนี้หรือเดือนประมาณเดือนนี้แหละ ไม่เกินกลางเดือนป้าจะต้องไปลงสมัครแล้วก็จ่ายค่าสมัครเรียนไว้เลยนะคะต้องจองคิวค่ะไม่งั้นคิวเต็มนะคะ คือจะเรียนด้วยตัวเองแล้วก็ไปสอบแล้วก็มาลุ้นกันว่าจะสอบผ่านไหมนะ B1 โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ